ถ้ามีสิ่งนี้เหลืออยู่ในบ้านแต่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ลองเอาไปทำกล้วยตากทานกันดูไหม ปีนี้บ้านเราปลูกกล้วยนำ้ว้าได้เครือใหญ่เป็นพิเศษ ขนาดที่ว่าเพื่อนบ้านที่เดินผ่านไปผ่านมายังต้องหยิบยกมาพูดถึง ถ้าจะเทียบให้เห็นภาพว่าเครือใหญ่มากขนาดไหน ลองเทียบกับโกลเด้นที่โตเต็มวัยดู พอตัดเครือเสร็จแล้วก็ให้ตัดต้นทิ้งด้วย เพราะต้นเก่าจะไม่ออกเครืออีกเป็นครั้งที่สอง หน่อของต้นใหม่จะได้โตขึ้นมาแทนที่ ตอนที่ได้ยินเรื่องจากแม่เป็นครั้งแรกแอบรู้สึกตกใจอยู่นิดๆ พลางคิดว่าไม่เคยรู้มาก่อนเลยแฮะ ตอนนี้เรากำลังตัดหวีกล้วยออกจากเครืออยู่ ถ้าใครมีวิธีง่ายๆหรือมีอุปกรณ์ดีๆมาแนะนำ มาคอมเมนต์แบ่งปันความรู้กันได้นะคะ เพราะทางนี้นั้นตัดทีไรเป็นรอยบาดเข้าลูกกล้วยทุกที หลังเวลาผ่านไปสัก 3-4 วัน รอจนกล้วยสุกเต็มที่ ก็ถึงเวลาทำกล้วยตาก เตรียมน้ำสะอาดใส่เกลือ คนพอละลาย จากนั้นปอกเปลือกกล้วยและตัดแต่งส่วนที่ช้ำ ก่อนนำไปแช่น้ำเกลือสักพักแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดสักเล็กน้อย หลังจากทำเสร็จเราจะได้เปลือกกล้วย ผลกล้วย และกล้วยที่สุกงอม จากนี้เราจะเอากล้วยไปตากกัน นำกล้วยมาเรียงตากแดดบนตะแกรงที่สะอาด พร้อมใช้ผ้าขาวบางคลุมทับด้านบน เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ส่วนกล้วย3ลูกที่ใช้ไม่ได้ถูกนำไปวางไว้ให้นกหรือกระรอก ส่วนเปลือกกล้วยใช้ใส่เป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ แวะเติมพลังด้วยข้าวต้มมัดอร่อยๆสักชิ้น มีสูตรอยู่ใต้คลิปก่อนหน้านี้ไปรับชมกันได้นะคะ พอแดดหมดใน1วันเราจะเก็บใส่มุ้งลวดตาข่าย แล้วเอาเข้าบ้าน ขั้นตอนจะเหมือนเดิมในทุกๆวัน คือตาก พลิก เก็บ ตากในช่วงที่มีแดด พลิกกลับด้านกล้วยในระหว่างวัน และเก็บเข้าบ้านตอนที่แดดหมดในวันนั้นๆ ให้ทำตาม3สเต็ปนี้วนไปจนครบทั้งหมด7วัน หรือจนกว่ากล้วยทั้งหมดจะแห้งดี และเมื่อมาถึงวันสุดท้ายเราก็จะได้กล้วยตากอร่อยๆแล้ว นำเก็บใส่ขวดโหลที่ฆ่าเชื้อแล้ว เท่านี้กล้วยตาก1โหลก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กล้วยตากที่มีกลิ่นหอมหวาน นุ่มหนึบละมุนลิ้น ไม่เคยหยุดได้ที่ชิ้นเดียวเลยจริงๆ และในตอนนี้กล้วยตากทำเองชิ้นสุดท้ายก็กำลังจะหมดไป ถ้าวันไหนมีแดดดีๆ และมีกล้วยน้ำว้าเหลืออยู่ติดบ้าน ถ้าไม่รู้จะใช้ทำอะไร ลองทำกล้วยตากทานเองดูสักครั้งสิคะ พบกันใหม่ในวันพุธหน้า บาย